ถึงความสูญเสียในครั้งนี้ แต่น้องทุกคน ก็จะฮักและคิดฮอดอ้ายตลอดไป ครั้งนี้ อ้ายเดินทางแสนไกล ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ ขอให้ภพภูมิใหม่ของอ้าย ใจดีนำอ้ายหนูเด้อ อย่าพากันลดหุ่นหลาย มีกินให้กิน ให้นึกถึงยามเฮาบ่มีกิน ไผสิมายืนคอยทาง ถ้าน้องกลับจากกรุงเทพ
กระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ ร้อยตำรวจเอก ศักดิ์ศรี ภูวาสาย จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย ข้าราชการบำนาญ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สำนักงาน
ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้า ล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์
ขอให้ภพภูมิใหม่ของอ้าย ใจดีนำอ้ายหนูเด้อ